มาอีกแล้วครับโปรโมชั่นกล้วยไม้นิ้วนะครับ สวยๆเลยต้นกำลังงามนะครับเป็นกล้วยไม้นิ้วพวกตระกูล mocara นะครับ ไม้นิ้วไซส์สวยๆนี่หายากนะครับแล้วก็พวก Vanda ใบล่องนะครับลูกของมิสโจคิมนะครับ ออกดอกออกมานี่สวยๆทั้งนั้นส่วนเจ้า mocara เนี่ยเราก็จะมี2สายพันธุ์ให้เลือกนะครับเป็นสายพันธุ์ สีขาวแล้วก็สายพันธุ์สีแดงนะครับซึ่ง โปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้ครับ มีเพียงมิสเตอร์ชลเท่านั้นนะครับในราคาพิเศษนะครับ นิ้วละ บางคนบอกนิ้วละไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรก็คือต้นละนะครับเนี่ยต้นละ25 บาทค่าส่งอยู่ที่50 บาทนะครับ เป็นไม้นิ้วสวยๆเลยครับดอกสวยๆงามมิสเตอร์ชล